เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องบำเพ็ญกุศลชั้นสองอาคารหนึ่งร้อยปีวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพสมเด็จพระวันรัตจุลพรหมคุตโตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพสมเด็จพระวันรัตซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งถุงน้ำดีเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี พรรษา หกสิบห้า สมเด็จพระวันรัตมีนามเดิมว่าจุลพรามพิทักษ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ บ้านเกาะเกต ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด บิดาชื่อนายจันทร์ มารดาชื่อนางเลยพรามพิทักษ์สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากนั้นเข้าพิธีบรรพชาเมื่ออายุครบ สิบสอง ปี ณ วัดคีรีวิหาร จังหวัดตราด และเข้าพิธีอุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค จากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาจนเป็นที่เลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศ และปฏิบัติศาสนกิจที่เป็นคุณูปการแก่พระพุทธศาสนาอย่างมาก นอกจากนี้เป็นผู้ถวายการสอนพระธรรมวินัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงผนวด และเสด็จประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระวันรัตได้ปฏิบัติหน้าที่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัว และราชรถน้อย อ่านพระอภิธรรมนำขบวนพระอิสริยยศ ในการเคลื่อนพระบรมศพจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สู่พระเมรุมาตร ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระวันรัตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง